ทุกคนเดี๋ยววันนี้แม่อ้อยจะมา ชงมัทฉะมะพร้าวกัน แต่ว่าไม่มีมะพร้าวสดนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไซรัปโคโค่นัทนะคะ มาชมกันค่ะ ก่อนเราชงชานะคะ เราจะมีไม้ไผ่มาใช่ไหมให้เราไปแช่น้ำอุ่นนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ขนเขานุ่มนะคะ ช้อนตวง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำเย็นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเนาะ เพื่อให้ ชาเขาแตกตัวได้ดีนะคะ การตีให้เรา คนรอบๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เราตีเป็นขึ้นลง เป็นตัว M หรือตัว W เราจะตีประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ เวลาเราตีนะคะ ให้เราสะบัดแค่ข้อมือนะ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ใส่ไซรัปมะพร้าวน้ำหอมลงไปค่ะ แม่อ้อยเลือกใช้ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะหวานกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แม่อ้อยไม่ทานหวานนะคะ หลังจากนั้นเติมน้ำเย็น หรือน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำชาที่เราเตรียมลงไปเลยค่ะ หากเพื่อนๆทานหวานจะใช้ไซรัป มะพร้าวที่ สามสิบมิลลิลิตร ก็ได้นะคะ แต่แม่อ้อยไม่ทานหวานนะคะ ทานหวานน้อย อือ สดชื่นมากทุกคน